ไม่เคยรู้สึกว่า ไม่อยากซื้อโซฟาเพราะผนังสวยมาก่อนเลยเพราะดิฉันไปดูหมอมา ดิฉันจำเป็นต้องมีตู้พระอยู่ตรงนี้ ลิ้นชักของเขาทุกอันเป็นระบบ soft close จ้า ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ห้องแจ็คกี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะโชว์ครัวให้ทุกคนได้เห็นจริงๆ นี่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 ค่ะ เป็นเหมือนกับที่แจ็คกี้เนี่ยนะคะ ได้บอกไว้เลยนะคะ ก่อนจะได้มาเป็นครัวสวยๆแบบนี้นะคะ เราทำยังไงกันบ้าง เราไปดูภาพสวยๆกันเลยค่ะ ครัวของแจ็คกี้เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นมาเจสติก้านะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นความแบบ luxury มีความอะไรใดๆ อยากจะให้ทุกคนได้มาเห็นใกล้ๆจริงๆ เธอนี่ ไม้ที่เขาใช้นะ นี่เธอจ๋า คือไม้แท้แล้วจะบอกได้เลยว่าลูบไปเนี่ยคือเนียนมือมากไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรเลย คือนุ่มละมุนมือจริงๆ แล้วด้วยความที่ทุกอย่างคือไม้แท้เป็นงาน handmade ทำด้วยมือทุกชิ้นดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความละเอียดนะคะ มีความแบบพิถีพิถันในตัวไม้แล้วก็ในตัวครัวมากขึ้นอยากให้ทุกคนได้เห็นใกล้ๆจริง ๆ ว่า สวยแบบ ช็อกในความละมุนของเนื้อไม้จริงๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ลิ้นชักของเขาทุกอันเป็นระบบ soft close จ้า นี่หนูเปิดไปเลยลูก 10-20 รอบ ก็ไม่มีเสียงดัง หลังจากนี้นะคะยายแจ็คกี้ก็จะไม่โดนคุณแม่บุตรดุเรื่องการปิดตู้เสียงดังแล้วนะคะ เพราะว่าทุกอย่างในครัวเป็นระบบ soft close นั่นเองนะคะ คือแจ็คกี้ชอบครัวสีขาว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาแจ็คกี้ก็คือว่า
พอครัวมันเป็นสีน้ำตาล มันทำให้เวลาแจ็คกี้ถ่ายรายการหน้าเนี่ยก็คือจะเหลืองไม่มีความ bright ไม่มีความใดๆทั้งสิ้นก็เลย
บอกทาง KITZCHO ไปนะคะว่าอยากจะได้เป็นครัวสีขาว แล้วก่อนหน้านี้ถ้าใครจำฟุตได้โต๊ะกินข้าวเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนั้นเป็นโต๊ะกลมๆเปลืองที่สุดๆดิฉันก็เลยได้ให้โจทย์กับทาง KITZCHO ไปนะคะว่า โต๊ะกินข้าวก็อยากมี แต่ว่าก็อยากจะมีที่สำหรับเตรียมอาหารด้วย จะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะมีตรงนี้เป็น island ขึ้นมา ใช้สำหรับการทำอาหารด้วย ใช้สำหรับการกินข้าวด้วย เดี๋ยวตรงนี้จะมีเก้าอี้วางนะคะ ก็คือได้มาถูกใจทุกอย่าง และถ้าใครจำได้จะมี partition นี่พูดเหมือนไฮโซนะคะ เป็นโต๊ะใหญ่ๆ สูงๆนิดนึงนะคะ แล้วเราจะเอาของทั้งหมดใส่ไว้ในนั้นใช่ไหม ทีนี้เราก็มารวมอยู่ในนี้ค่ะ ทุกอย่างหนึ่งเดียวจริงๆ เพราะว่าฝั่งนี้อยากให้ทุกคนได้เห็น ใต้โต๊ะกินข้าวอันนี้มีชั้นเอาไว้เก็บของเยอะมาก KITZCHO เนี่ยเขาตอบโจทย์แจ็คกี้สุดๆแจ็คกี้บอกไปแล้วนะคะว่าอยากได้ห้องที่ clean ขาวสะอาดเก็บของได้เยอะ เขาจัดมาให้แจ็คกี้ใช้ได้ทุกซอกทุกมุมจริงๆ นี่คือใช้ได้ทุกมุมทุกมุมจริงๆ โอ้โห คิดมาให้แล้วว่าทุกคนนี่คือประทับจิตประทับใจมาก พอเราครัวสวยงามแล้วนั้นแจ็คกี้ก็ได้ทำการปรึกษาคุณฝนว่า คุณฝน ปกติทำอันนี้ไหมเนี่ยที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการบุผนังเป็นไม้ คุณฝนบอกว่าทำค่ะเชื่อมกันเลยไหมคะ จะได้สวยว้ายฉันก็เอาเลยจ้ะ หลายคนถามว่าปกติเนี่ยผนังก็ไม่ต้องบุก็ได้มั้งทำเป็นแบบอื่นไหมหรืออะไรแจ็คกี้บอกได้เลยนะ แค่บุผนังห้องก็เปลี่ยนอันนี้จริงๆ ความหรูหรา luxury เนี่ยนะคะ มันอยู่ที่การบุผนังจริงๆ แล้วแจ็คกี้ก็บอกเขาไปว่าแจ็คกี้ขอเป็นแบบลูกฟักสีขาวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณฝนทาง KITZCHO เขาก็ได้ออกความเห็นมาว่า อยากให้เดินเป็นอลูมิเนียมสีทองเชื่อมกับเหมือนห้องครัว ฉันก็ตอนแรกก็นึกไม่ออก พอมาเห็นดู luxu ไหมล่ะ สวยไหมล่ะ สวยจริงๆ แล้วจะบอกได้เลยนะว่าไม้เขาเนี่ย ไม้แท้นะจ๊ะ แล้วแน่นอนอย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่ handmade เนียนนุ่มละมุน ไม่เคยรู้สึกว่า ไม่อยากซื้อโซฟาเพราะผนังสวยมาก่อนเลย นี่คือครั้งแรกที่ตอนไปซื้อโซฟาแล้วคิดในใจว่า มันบังผนังอ่ะผนังเรามันสวยอ่ะนึกออกมาแต่ว่าบ้านมันจะไม่มีโซฟาก็ไม่ได้ไงก็เลยโอ้ก็ได้ก็ได้ก็ต้องแบบปิดครึ่งนึงแล้วก็เห็นแค่ตรงนี้ แต่ถ้าหลายคนอยากรู้ว่าอีกฝั่งมันเป็นยังไงจริงๆผนังเต็มๆมันเป็นยังไงต้องดูฝั่งนี้นางมีเป็นสองฝั่งอย่างนี้คือแบบ ละมุนละเอียดอ่อนทุกความละเอียดของ KITZCHO คือโดนใจมากแล้วที่สำคัญมาพร้อมกับตู้ทีวี แล้วด้วยความที่ KITZCHO Kitchen เขาดังในเรื่องของครัว ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ทำเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวแจ็คกี้บอกได้เลยนะเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเขาคุณภาพดีมากแบบดีมากจริงๆ คือไม้เหมือนเซียนจะไม่มีเลยคือนุ่มละมุนมืออยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสเองกับมือ แล้วที่สำคัญเขาสามารถ made to order ได้ถูกไหมคะคุณฝน เพราะว่าดิฉันได้ทำการบอกเขาไปว่าความต้องการของดิฉันเพราะดิฉันไปดูหมอมา ดิฉันจำเป็นต้องมีตู้พระอยู่ตรงนี้ ทาง KITZCHO ก็ได้จัดแจงให้ดิฉันตู้พระใหญ่โตมโหฬารตามมาตรฐานตามที่ทุกอย่างที่หมอดูบอกนะคะ ข้างบนคือเป๊ะปังกะละมังหม้อมาก และเขาก็ได้ทำการดีไซน์ว่าข้างบนวางพระข้างล่างอย่าให้เสียพื้นที่ค่ะ นี่ใส่ตู้เข้าไปเลยทุกอย่างก็ soft close เช่นเดียวกันนะคะ แล้วใส่ของได้เยอะมากแล้วทุกคนดูภาพรวมสิ สวยเนาะสวยจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะคือวันนี้นะบอกได้เลยว่าพอเห็นชุดครัวแล้ว หายเหนื่อย หายเหนื่อยกับการที่แบบว่าทำงานมาทั้งหมด คือเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันได้พักผ่อนจริง ๆ แล้วเราก็มีมิติในหัวเลยว่า ฉันจะทำรายการตรงนี้เพิ่ม ฉันจะทำรายการตรงนี้เพิ่ม คือทุกอย่างถูกใจแจ็คกี้มากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ KITZCHO เนี่ยเขาดูรายละเอียดทุกอย่างให้แจ็คกี้จริง ๆ เลยเขาจะมาแบบว่ามาเช็คมาอะไร และยังไม่พอนะคะ เขายังมีประกัน fitting ตลอดอายุการใช้งานด้วย แปลว่าถ้าเราติดตั้งแบบนี้ไปแล้วนะไซต์วันหนึ่งที่เราแบบว่าอยากจะติดต่อก็สามารถติดต่อทาง KITZCHO ไปได้เลย ใครนะคะที่สนใจอยากจะได้ครัวเหมือนแจ็คกี้นะคะแจ็คกี้ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะ เข้าไปปรึกษาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Facebook ก็ได้ KITZCHO Kitchen นะคะ หรือว่าจะเป็น Line @KITZCHO นะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้ลองพูดคุยกันดูนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากจะได้ส่วนลดนะคะ อย่าลืมดูรายการของแจ็คกี้ด้วยนะคะ วันนี้แจ็คกี้คนดีคนเดิมนะคะ ลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณทาง KITZCHO มากๆนะคะสำหรับครัวสวยๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ